และตัวต่อมาที่ได้ปรากฏตัวใน Jurassic World Rebirth ครับ นั่นก็คือ temnospondyl ซึ่งก็เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกยุคโบราณเนี่ยครับผมตัวโตเต็มวัยก็อาจจะมีขนาดตั้งแต่ สี่ถึงห้า เมตร และคาดว่ามันน่าจะมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคคาร์บอนิฟอรัสครับยาวมาจนถึงยุคครีเทเชียสเลย จากการสำรวจพบว่า temnospondyl เนี่ยมีรูปร่างคล้ายจระเข้และมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ประมาณช่วงต้นยุคคาร์บอนิฟอรัส โดยพวกมันนั้นเคลื่อนไหวคล้ายกันกับจระเข้และสลาแมนเดอร์ โดยใช้หางเพื่อขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า และสามารถเดินบนพื้นผิวใต้น้ำได้อีกด้วย แม้ข้อมูลพวกนี้ครับอาจจะยังไม่แน่ชัดแต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันคือบรรพบุรุษของกบและสลาแมนเดอร์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหนึ่งตัวครับที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดในหนัง Jurassic World Rebirth นี้ที่ได้นำเสนอสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ๆนะครับผมที่นอกเหนือจากไดโนเสาร์เนี่ยเข้ามาร่วมแฟรนไชส์จูราสสิกด้วย แม้ว่ามันจะโผล่มาประมาณ สองสาม ซีนนะครับผมไอตัวนี้นะแต่ผมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือ น่าจะเป็นซีนที่มันปีนตอไม้ขึ้นมาตรงหนองบึงอ่ะแล้วจากนั้นมันก็มุดดำลงน้ำไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้คือตอนแรกเรียกว่า Acanthostega นะครับผมซึ่งก็มีอีกตัวนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นั่นก็คือพาราไซโคโทซอรัสซึ่งก็เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกยุคโบราณนะครับที่คล้ายกับสลาเมนเดอร์ขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในช่วงยุคไทรแอสซิกตอนกลาง เมื่อประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน มีความยาวประมาณ สองจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม อาหารของมันก็น่าจะกินพวกปลาเป็นหลักนะครับผมจะอาศัยอยู่ตามหนองน้ำตามบึง และถ้าไม่ใช่ temnospondyl นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพาราไซโคโทซอรัสตัวนี้นั่นเองครับ